สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน พี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีใน map วอลมาร์ทค่ะบอกเลยว่าเขามาตั้ง 14 ชิ้นนะคะ แต่พี่แป้งชมจะทยอยลงทีละคลิปนะคะน้องๆ ไม่งั้นนะลงหมด 14 ชิ้นมันไม่ได้นะคะ และคลิปนี้จะพาน้องๆไปรับของฟรีที่เป็นทรงผม 2 อันก่อนนะคะ ที่เป็นของผู้ชายแล้วก็ของผู้หญิงนั่นเองค่ะ ใครที่อยากได้ไปดูกันเลย และทรงผมแรกนะคะน้องๆจะเป็นทรงผมผู้ชายที่ใส่หมวกแล้วก็มีหูฟังแบบนี้ด้วยนะคะ
เลย
บอกเลยว่าเขาแจกเยอะมากตั้ง 45,000 ชิ้น แน่นอนว่าทำตั้งแต่วันนี้ก็ยังไงก็ทันอยู่แล้วนะคะวันนี้ก็ได้ของฟรีชิ้นนี้ไปแบบง่ายๆเลย แล้วเมื่อน้องๆใส่มานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าเหมาะกับเทศกาลคริสต์มาสมากๆเลยนะคะหูฟังกับหมวกแล้วก็เป็นสีเขียวนั่นเอง และทรงผมชิ้นที่2นะคะน้องๆจะเป็นทรงผมผู้หญิงที่มีเขากวางเรนเดียร์น่ารักน่ารักอยู่ด้านบนนะคะส่วนหมวกไหมพรมเนี่ยจะมีหูออกมาด้วยหมวกไหมพรมเนี่ยจะเป็นสีฟ้าค่ะ และของฟรีชิ้นนี้นะคะน้องๆเขาแจกเพียงแค่40,000 ชิ้นบอกเลยก็เยอะมากๆจริงๆทำวันนี้ให้เสร็จเลยก็ได้นะคะ ใครที่สะดวกที่จะทำก็ทำได้เลย และเมื่อน้องๆใส่มานะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะอวตารพี่แป้งชมมันแปลกๆนะคะน้องๆใส่มาเนี่ยน่าจะสวยกว่าของพี่แน่นอน เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเราไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้างแต่ขอเตือนก่อนนะคะน้องๆคนไหนบัญชี Roblox อายุไม่ถึง 13 เนี่ยเข้าไปเล่น map นี้ไม่ได้นะคะยังไงก็ลองไปปรับก่อนเด้อและเมื่อน้องๆเข้ามาแล้วกดรับเหรียญอะไรให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าในครั้งหน้าเราอาจจะต้องใช้เหรียญค่ะจากนั้นให้น้องๆเนี่ยข้ามไปฝั่งนู้นได้เลยนะคะครั้งนี้เนี่ยจะเป็นแบบ Discovery Pass นะคะน้องๆเหมือนเดิมเลยค่ะที่จะมี tier 5 กับ tier 10 นะคะในการที่เราจะได้ของฟรีอย่าง tier 5เนี่ยค่ะน้องๆจะได้ทรงผมผู้ชายไปนะคะส่วนทรงผมผู้หญิงเนี่ยจะอยู่ใน tier 10 นั่นเองการที่จะขึ้น tier ได้แต่ละครั้งเนี่ยน้องๆจะต้องใช้ XP ในการที่น้องไปเล่นมินิเกมนะคะเพื่อเอามาแลกของฟรีนั่นเองสำหรับน้องๆคนไหนที่ดูคลิปพี่แป้งชมเป็นประจำแล้วน่าจะรู้นะคะว่าวิธีการเล่นต้องเล่นยังไงนะคะส่วนสำหรับมือใหม่เนี่ยก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะคะเพราะมันเริ่มใหม่ทุกๆ ครั้งเลยใครที่ไม่เคยเล่นนะคะให้น้องมาตรงนี้นะคะคำว่าโซโล่นะคะจากนั้นเนี่ยให้น้องเลือกหมวดนะคะจะเป็น easy medium หรือ hard ก็ได้หมวด hard เนี่ยจะได้ XP เยอะสุดจากนั้นให้น้องๆเนี่ยทำการเข้าไปเล่นมินิเกมได้เลยค่ะคือการที่เราต้องเล่นเหมือน feel Obby อะไรแบบนี้นะคะซึ่งน้องๆเนี่ยจะต้องเล่นให้ผ่านนะคะ สมมติน้องๆเล่นจบแล้วเนี่ยน้องๆก็จะได้ XP มาซึ่งโหมด hard เนี่ยจะได้ XP ต่อครั้งนะคะคือ 2,000 XP โหมด medium เนี่ยได้1,500โหมด easy ได้ครั้งละ 1,000 นั่นเองค่ะและแน่นอนหากเล่นโหมด
ค่ะ
hard นะคะน้องๆจะต้องเล่นหลายครั้งนะประมาณ 7-5 รอบนะคะ แล้วน้องๆเนี่ยก็จะสามารถขึ้น tier 5 ได้ ส่วน tier 10 เนี่ยก็อาจจะเล่นไม่ต่ำกว่า 15 รอบนั่นเองพอน้องๆเล่นจบเนี่ยน้องจะเห็นว่าตัวเองได้ XP เท่าไหร่นะคะ จากนั้นวิ่งมาดูได้เลยค่ะอย่างพี่แป้งเล่นไปรอบเดียวนะคะพี่แป้งชมเนี่ยเกือบขึ้น tier 2แล้วน้องๆก็เล่นไปหลายๆรอบนะคะ ก็จะขึ้น tier 5แล้วก็จะไป tier 10 ต่อแล้วก็จะได้ของฟรีค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวจะมีของฟรีอีก 3 ชิ้นนะคะ ที่จะมาสอนน้องๆนะคะ รอในคลิปต่อไปได้เลยค่ะ กดติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ
ไม่งั้นมันจะไม่แจ้งเตือนนะคะน้องๆคลิปต่อไปเนี่ยบอกเลยว่าของสวยมากๆเลย